ทองจะชุดเล็กชุดใหญ่ เอ่อบอกคณะกรรมการของเราได้แค่เก้าสิบเก้าบาท เล็กๆก็เพียงแค่ห้าสิบเก้า ดอกไม้ธูปเทียนทองชุดใหญ่
นะครับ นามสกุลทำอะไรชื่ออะไรก็บอกหลวงพ่อคุณด่านนะครับ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับประสบความสำเร็จสำเร็จกันนะครับท่านซ้ายมือมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันนะครับ คุณหนูคุณน้องทั้งหลายครับ
ไม่วางไปแล้ว
ก็ขอ ถังขยะซ้ายมือขวามือนะครับมีถังขยะ ให้เราทิ้งขยะ ขนาดปิดปิดทองกันนะครับ เพื่อที่จะได้กราบบูชาองค์หลวงพ่อคุณด่านนะครับวันนี้การมาปิดทองขององค์หลวงพ่อคุณด่าน จะได้สำลิดผลกันก็เพราะว่าเป็นงานปิดทองประจำปีองค์หลวงพ่อคุณด่านกันนะครับ
เห็นไหมไม่โลก
โอ๊ยติดนิ้ว
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับคุณน้องคุณพี่คุณน้องที่มาปิดทองขององค์หลวงพ่อคุณด่านกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือขวามือมีที่เราจะได้จุดธูปนะครับขวามือก็เป็นหน้าทางในหลวงพ่อนะครับ
นะฮะวันนี้น้องต้องจบอธิษฐานจบบนทานการกุศลกัน อารมณ์และเลี้ยว มีโอกาสมีศรัทธา เดินทางมาถึงได้เรียนเชิญกันก่อน ใครยังไม่ได้นะฮะท่านเลี้ยวขวาย้อนสอนย้อนดาบไม่ดี จะออกทางด้านนี้เลยก็เรียนเชิญกันก่อน จะเอาสาจนมีโอกาสได้เรียนเชิญกันก่อน
เอาเศรษฐีคนที่หนึ่งไปแล้วครับ
สาธุจ้ะ ลงและเลี้ยวซ้ายนะเราไม่เลี้ยว
เศรษฐีคนที่สอง
เออถ้าเลี้ยวขวามันย้อนดาบหลวงพ่อบอกมันไม่
เศรษฐีคนที่สาม
มงคล จ้ะบอกมาแล้วให้เลี้ยวซ้าย
เศรษฐีคนที่สี
จ้ะจะได้เสริ่มโชคเสริมลาภเสริมบารมีเสริมมงคล จะเอาเป็นเจ้าภาพที่ดินก็ได้หรือจะเป็นเจ้าภาพพระป่าลอยฟ้า
ต้องเอา ต้องเอาสักหน่อยละ
อธิษฐานและปิดเลยนะจ๊ะพี่สาวจ๋า อ่าลองอธิษฐานได้เลย จะยิน
เนี่ยเติมตามเนี่ยลูกเติมจากโน่นหยอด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 มาเลยใช่ลูกใช่
ทำไมอ่ะเติมมาทุกอันเลย
ถ้าเราเกิดวันอะไรถ้าเรารู้วันเราก็เติมวันนั้นก็ได้ลูก
เกิดวันอะไรอาทิตย์
วัน วันอะไรวะจำไม่ได้เหรอ
ทุกคนจ้ะ วันที่ จ้ะ วันนี้เดินทางมาถึงก็เรียนเชิญกันก่อน
ถามแม่ดู
น้องก็ส่ง
ไม่เป็นไรเติมทุกทุกทุกอันก็ได้ลูก
จำไม่ได้
ไม่ต้องยื่นขนาดนั้น บอกยื่นมันก็ยื่นแล้ว หน้าแทบลดลงมา
เชิญเขียน
ไปนะก็เต็มเลยตรงกลาง
น้องถ่ายให้หน่อย
ตีหัวเลยนะ
เอาเลย
ถ้ามันรวม แล้วมันยักษ์เลย
โอ้ ไม่ไม่
จะเอากี่ชุดเนาะเออไม่ต้องถอดรองเท้าแล้วเดินศาลาการประเรียนนี่แหละ ดอกไม้ธูปเทียนทองเราอยู่ตรงนี้นะ